สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับน้องน้อยสาวลาวคือเก่าเนาะ มื้อนี้น้อยสิพาทุกคนลงมาเซซังซอย มื้อนี้เฮามีเมนูสิเฮ็ดกินเนาะ นั่นก็คือหยัง
ปิ้งฮอตดอกกับ <chuckles>
ปิ้งฮอทดอกกับลูกชิ้นเนาะ ลงมาปิกนิกอยู่แคมเซนะทุกคน เบิ่งบรรยากาศ อันนี้ก็ตอนแลงๆ เนาะ บรรยากาศเย็นดี แล้วก็เฮาก็เลยลงมาจอบเบิ่งผู้บ่าวส่ำน้อยเลยเนาะ <laughs> ผู้บ่าว <laughs> เฮาลงมานั่งลิ้นเนาะ เพราะว่าเฮากลับมาแต่สะหวันนะเขต แล้วเฮาก็เลยโดนๆ เฮาได้ลงมาเทื่อเนาะ แต่ก็บ่ได้ครบหมู่ดอก เพราะว่าหมู่ค้าขายเลข เฮาชวนหมู่แต่ละคนน่ะ แต่ว่าหมู่ส่วนหนึ่งก็อยู่ในหั้น เขาเจ้ากินน้ำหวานอยู่แถวเฮือนเขาเจ้าหั้นแหละเนาะ บัดนี้ มือกล้องสุดสวยเลย มือกล้องเฮาน่ะนุ่งเซ็กซี่ขนาด โอ้ มีหลายคนถามหาสาวสุเนาะ เด้ มื้อนี้เฮาเอาสาวสุมานำ เพิ่นเป็นตากล้องให้เฮาก่อน แล้วเพิ่นนุ่งป้อ เฮาเบิ่งนี่ก็สุดยอดเลย เซ็กซี่ขนาด ไปบัดนี้ เฮาสิพาทุกคนย่างเลยปะ ลงมา เพราะว่าร้านเฮาก็ดังไฟถ่าแล้วเนาะ ร้านเฮาแฮ่งงาม ทั้งโสดทั้งซิง บ่มีแฟนครับ ขนาดมือกล้องนี่ก็ยังบ่มีเนาะ
ไปเลย
พอหนังโคตรได้เลย ไป
บรรยากาศโคตรได้เลยมื้อนี้
อันนี้บ่ได้มีนุ่งส่งไว้ นุ่งส่ง จักส่งไปนี่
<laughs> ครับ ครับ
นี่ <laughs> ทุกคน
ว้าว
ทุกคน เฮาลืมถือกระซามลงมาล้างลูกชิ้นฮอทดอกเนาะ ถ้าสิขึ้นไปเอากะไกลเติบหั้นนะ และล้างน้ำเซเอาก็สิเป็นหยังเนาะ น้ำบริสุทธิ์ เฮ้ย บ่ล้างน้ำกินเอาเนาะ เฮ้ย
น้ำกิน น้ำกินเอาซะ
เฮ็ดลิ้นยังนะบักหล่ะ ไป นี่ เฮาก็ลงมากับเด็กๆ สาวสุ
สบายดี
<laughs> โสดบ่
แต่งรูปแป๊บนึง
อันนี้ก็น้องคำลอย สบายดีกล้องแน่
สวัสดี
ไฟเฮาติดลูกแล้ว ทุกคน ไฟเฮากำลัง ลุกเนาะ เป็นจั่งใด หลังจากที่เต็งลงสวรรค์ทิศหนึ่ง
คิดฮอด
คิดฮอด อย่าไปเด้อบ่
โทรนำว่าซั้น
อย่าไปเด้อบ่เพิ่นเฮาอยู่สวรรค์หั้นน่ะแล้วเพิ่นโทรหาว่า เสี่ยวมึงอยู่ไส มาแล้วบ่แต่สวรรค์ไปนะ ลงไปลินแคมเซเพิ่นว่า คิดเห็นแบบ
มาฮอด
หึ
ลงมาฮอดแล้วก็แบบ จัดเลย
ลงอัน ข่อยมาแต่สวรรค์เขตมาฮอดปึ๊บ เมื่อฮอดเฮือน ลานออกมาเอา สาวสุ <laughs> แล่นเข้ามาสาวสุ เพิ่นว่าคิดฮอดนะ คิดฮอดเตกะลีติเสี่ยว บอกดังๆหน่อยกว่า เนาะ จะหน่อย เฮาสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งอัน ฮอยตีนไดโนเสาร์เนาะแต่ดึกดำบรรพ์พู้นแหละแต่เฮาก็ อัน บ่ฮู้คือกันเนาะเฮาย้านน้ำท่วมเด้เพราะว่าน้ำขึ้นเด้ช่วงนี้เพราะว่า บ้านเฮาอีก ประมาณ 4-5 มื้อสิมีงานลอยกระทงเนาะ โอ้เป็นคู่เป็นคู่เลย
เศร้าเด้บ่มีคู่อะ
<laughs> จักหน่อยเฮาสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศเนาะแบบ แลงๆมันเป็นแนวใดแบบ โคตรคักเลยสิบอกให้ มีหยังอยากบอก นี่ก็จะเป็นคนลงมาหลิ้นลงมาอาบน้ำเนาะในสิถ่ายเห็นบรรยากาศเซมันเป็นผาย
ว่าดอก
นี่ นี่ก็จะเป็น ครัวเซสามซอย
เออสุเถียงกันอยู่เนี่ย
เขาเจ้าบ่หาปลาเนาะมื้อนี้
นั่งก่อนหัวหน้าเอ้ย
เอาแหยงลงมาสอนแล้วก็ดีเนาะ
เอามาสอนกุ้งนะเฮ้ยเฮ็ดกุ้งเต้น
เอ้อ
ว่าแล้วก็บ่มีแหยงโอ้ยปะ
กุ้งโคโยตี้ นี่ก็จะเป็นแจ่วเนาะแจ่วเราเฮ็ดเอง เด้เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองฝีมือล้วนๆเลย
อันนี้ผัก มัดละ 2,000 กีบ เด้เราจะมาปิ้งลูกชิ้นฮอทดอกนี้ เด้ ไฟเฮา หากะได้ส่ำนี้ หากะดังหากะลงมา คนเริ่มลงมาหลายแล้วเนาะเอ้ยบ่าวสบายดี เบิ่งเหรอ
บ่มี ทาง KC
ทุกคน หลังจากที่เราซื้ออันนี้มาแล้วเนาะ เฮาบ่มีน้ำล้าง มีอยู่น้ำกินหั้นนะแต่เฮาสิล้าง เอาน้ำเซล้างเอาเนาะ
Yes ไป
ส่งกัดกุ้ยเอาเนาะ แบบว่าส่งก็ยังออกสไตล์วินเทจวินเทจหน่อยนึงวินเทจกับวินเทจเกินจนแก่ไป โหดแห้งอะไรนี่
พอดีลากกับนับเจเลยอ่ะ
โอ้ยหนักเพื่อนแห้งใหญ่ คลื่นสึนามิ
ได้เกือบกันน้อย
พัดโอ้โห กดเปียก
<laughs> อ้าวมันอันนี้มันหนา ไปได้แหละ
บัวแท้ได้
พอดี
หนำมันจะเลือดกี่ดี
พอดีแม่พญาติบ่เห็นบ่เห็น
เปียกอะไร
ปีนมาดูปีนมาดู
มาเขาจะว่าเหี่ยวเหี่ยวจะส่ง
<laughs>
แต่ก็ยาเลยเฮาปริญญาจะส่งเนาะ
อืมเห็นเลยเด้เมื่อกี้นี่กะ
เฮาสิไปล้างน้ำสะอาดอีกอันนี้เฮาล้างเอาขี้ดินออกซื่อๆแต่เบิ่งวิวไหม วิวกำลังได้ที่เลยสิเนาะ
ว้าว
แต่นั่นก็สู้เบิ่งผู้บ่าวนะ
ไม่ <giggles>
สาวซู คนกำลังลงหลังลงมา ไปส่งเปียกไปอยู่บ่ม่วนเด้
อุ๊ย <chuckles>
จังได๋เพิ่นว่าเฮาเหี่ยวใส่ส่งเด้อ
ก็เลยสิอันนี้ก่อน
ล้างถือกี่นี่ หลังจากที่เฮาล้างน้ำเซแล้วเฮาก็มาล้างน้ำสะอาด เพราะว่าเฮาล้างให้ขี้ดินออกซื่อๆพอแล้ว ย่านแม่พยาธิมันออกหมดนะจังได๋แม่พยาธิสิบ่มีในท้อง
<chuckles> เกือบจ้า
หมู่เฮาก็โอ้ ไป
มันจะเกินนะหัวหน้า <chuckles>
มันอยากเดินนะชิดาที่มาหวานกันนี่เด้อ เบิ่งแน่กดเปียกเลย
อ่าซอยลงจ้า
นี่ เพราะว่ามีดเขาก็ไปถือลงมาเนาะ งานฝ้าวงานฝ้าวจับจูด เบิ้งหลางกับสาวหลางกับเบิ้งว่าสิไร
โอ้
ล่างน้ำมันพ่งแล้วเฮาเปียกเลยเฮาอันขึ้นมาจะไหน เขาสิว่าเฮาเหนียวสิส่งเนาะ
อืม
ยามันเลยเฮาบ่ได้เหนียวสิส่ง มันบ่แม่นความจริง
<chuckles> มันบ่แม่นความจริงแล้วมันก็แม่นความจริง
มันบ่แม่นความจริง
หาเด็ดลงเด็ดลงพอแหละจะได้แม่นพยาธิ แจ่วของเราเฮ็ดเองเนาะขี้มือล้วนๆ
ขี้มือก็ย่าขี้มือเอง ใส่ผักหอมแล้วมันสิแซ่บหั้นนะเว้าง่ายๆมันสิกลมกลืนเลยใส่หากมันนำเนาะ
Yes
อย่ามาเว้าอย่ามาเว้าอังกฤษใส่ฉันนะ
ฉันไม่สอบนะติโน่ <chuckles>
ฉันพูดอังกฤษไม่เป็น นี่ โอ้ยังวะ
ขี้มือลงนำ
เอาแบบบานๆเลยนะ เอาแยงลงมาสอนกลุ่มบ่
เออ
บ่
เอออยากสอนอยู่บ่เคยจักเทื่อ
อยากสอน หนักมันบกโพดเห็นว่ากันเออไปสอนเนาะอยู่หลุมมันนั่นแหละ
มีแหยงบ่
ลงไปบัดเลิก
เรือนจ้ะ
ลง
มีแหยงเรือนจ้ะ
ได้อยู่
ได้เฮยแหยงน่ะหนองติงก็มีนะ
หัวมันได้สัตว์นี่
ให้ลอย
หัวมันกระถิ่มเสร็จแล้วบ่
เออถิ่มใส่โลดมันก็เป็นแบบแซ่บนัวหั้นนะ
ไฟเฮากัน เขาลงมาแต่3 โมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งตอนนี้จักโมงแล้ว
อันนี้ 5 โมงหรือบ่จัก
อุ๊ย 5 โมงแล้ว
5 โมง
5:30
เกินไปแจวกะยามัน
มันจะเกินหั้นนะเฮ้ย <laughs> กำลังถ่ายรูป <chuckles>
เด็กๆเขาเจ้ามักถ่ายรูปเนาะเด็กน้อยเดี๋ยวนี้แต่กี้หารุ่นเฮาซำนาหาน ยังบ่ได้อันลิ้นโทรศัพท์ซ้ำจนเฮาขึ้นม.4 เฮาจะได้โทรศัพท์ทุกคนเอ้ย เนาะ
จั่งได้หลิ้น
มาเดี๋ยวนี้ซำนี้หาลิ้นโทรศัพท์เป็นแหละขับรถจักรก็ยังเป็น แต่กี้เฮาอยู่อันป.5 น่ะ รถถีบก็ยังบ่ได้ขี่อีหลีบอกความจริง
เดี๋ยวนี้ม.1ก็เป็นแล้วเดียวจัง
อืม แม่น
กินแล้ว
ไผติดแล้ว เฮ้ยตัวเป็นคนดังว่าตัวยังถามมาติดแหละ เออ หมอคำร้อยคุณอันดัง ทุกคน หลังจากที่ เอามันขี้ต้มมา เขาสิมาถ่ายเบิ่งอันบรรยากาศที่กระเจ้าสิจัดงานกระทงนี่เนาะอันสิฮอดมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ บ่แบบ เขาจัดยิ่งใหญ่อย่างนี้ได้เพราะว่าปีนี้ มีแข่งกระทงกันอีกแล้วก็ชิงเงินรางวัลก็หลายเติบ เฮาให้น้องปีกเนาะฮอทดอกลูกชิ้นเพราะว่าเฮานั่งท่าไฟกะ บ่ติดจักเทื่อเฮาเลยมาเลาะเบิ่ง ชอบเบิ่งผู้บ่าวหล่ออีหลีเชียว
ว้าว <chuckles>
ไป เบิ่งทุกคน ความเฮาอยากมาเบิ่งนะ
ไป
พอดีแบบเฮาแนมเห็นอาจารย์เลยเนาะ
มาทาง
อย่าถ่วงเด้อกดนี่ น้ำระวังค่าขี้ต้มเด้อลงมาเด้อ
เออเออ
ลงมาพี่ลงมาพี่ลงมาพี่ เออ สู้ชีวิตแม่งเลย
สู่ชีวิตแน่
มาพี่
อุ๊ย
เขาบอกเลยว่า งามกว่าทุกปีใด เนาะ ไป เพราะว่า ปีกายนี่ลอยบ่กระทงลอยเลยเนาะ
ปีกายนี่
แม่นบ่ลอยบ่
บ่จื่อเว้ย
บ่จือกันข้อยก็อยู่สวรรค์บ่ น่าจะบ่ได้ลอยที่บ่
โอ้ย
ว่าปลดเกิบในนี้ก็ได้บ่
<chuckles>
ปลดเกิบแล้วเด้ มา ขึ้นไปถามอาจารย์เลยเนาะ
เฮ้ย
เพราะว่าตั้งแต่เฮาจบไป 4-5 ปีเฮาหาก็เห็นเพิ่นนี่แหละนี่อาจารย์เพิ่นสอนดนตรีเฮา
น้องน้อย ปลดเกิบไปเกิบก็บ่ใส่
อดเกิบเอ้ย
ปลดบ่นี่
อย่าลักเกิบเฮาได้
ปลดก็ปลดปลดนำกัน
คันไผบ่มางานเนี่ยพลาดอะไรใด เนาะ พลาดแฮงเลยได้นี่
สวย
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาหาอาจารย์
เฮ้ย
บ่ได้ใส่เกิบ
เด้อ
สุภาพได้ให้เกียรติเข้าใจบ่
โอ้ คือกูสิตกลงนี่คือ
บ่ตกตีสาว
ไกลเกิน
ขึ้นมา
ถิ่มโทรศัพท์ไว้อยู่บ่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สบายดีแม่
อ่า
โอ้ งานที่อลังการดีปีนี้บ่
งามบ่ ยิ่งใหญ่อลังการนะจ๊ะ
สบายดีจานบุญเบง
มาเด้อพากันมาเด้อ
มา
ลอยกระทง
หลังจากที่เฮาย่างมาแต่ เบิ่งก็เจ้าจัดงานเนาะ เขาเลยมาหนังนี่
สุกแล้วบ่
นี่สุกแล้วนี่ ฮอด จะหน่อยต้นลิ้นหนักปะ
ไม่ไหว
ในหนังซี่บ่ ลิ้นบ่ พันต้นลิ้นเต็กสิลิ้นนะ
<laughs> ติงหนุ่งจากขายาว
แต่กระนุ่งทรงขายาวตัวนุ่งทรงยังนี่
<laughs>
ตัวยกผ้าว่าวลายนะเต็งเห็ดใหม่นะนี่
โอเคใหม่ละ
ยามค่ำแล้วคนแห้งหลายผู้จังนะ เซลๆอยู่เด้ผู้สาวสันน้อยผู้สาวที่ไปเสียอ้ายเฮาเตะบ้านมื้อนั้น ไปแล้ว หน้าตา
ให้
เป็นตะกินจ้า
ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่เป็นจั่งใดสุกอยู่บ่หรือบ่สุก
เฮาสิพอกันกินอยู่บ่เฮ้ย ยาได้สองถุงพุ่นเนาะ
บ่พอก็ไปซื้อใหม่ จักเดะคือหน่อยเดียววะ แล้วก็ไปซื้อใหม่ก็ได้ ดุอีหลีนะ
มีอันนี้ก็ เนาะค่ะ ข้าวอีหลี
มืดลงมืดลง ใกล้สิได้จกตากันแล้วบัดนี้
แม่นไก่สิได้จกตา เฮ้ยบอกไป
<laughs>
เพราะว่าเฮาบ่ได้ปาดมันแล้วมันเลยอันออก
สดออกทางนอก
ขอซิมเบิ่งเด้อ
จับแจวคืนแหน่เอ้ย
ฮ้อนเด้ อันนี้แจ่วเฮาเฮ็ดเอง
เชีย
สูตรสำเร็จรูป
เอาสิเบิ่งแซ่บบ่หรือแนวใด แซ่บก็ เฮ้ยเฮ็ดสีหน้าดีๆนะเฮ้ยหมู่
มันก็ที่หนึ่งอะครับ
อืม
ว้าว
ไม่ครับเออ
บอกไทยซะด้วยเออพูดไทยซะด้วย
<laughs>
ไทยซับลาวโอ้
มันจะเกินฮะนะด็อกเตอร์
เอ๊ะ ห่อนอะไร มาอยู่ไก่ไฟยังห่อน ห่อนเงินค่ะนะ
<laughs>
บอกว่า ปิ่งขึ้นไปใหม่วะ อย่ามัน เออ
มาได้ยินเสียงโทษนะ เธอ เธอมาถ่ายรูป
ไพ่มันก็ยังไม่ได้ใส่ครับ
หลังจากนี้เฮาก็ปิ้งไก่สิแล้วแล้ว
มันยังน้อย ไปนะครับ
หน้าตากะ
นี่ เกี่ยว
บ่น่ารับประทานปานใด
อืมนะประธานไว้มันถูก
เบิ่งนี่บ่ได้ปาดมันเด้
อืม
ได้ยังเท่านี้แหละเพราะว่าไก่นะกินหมดแล้ว <laughs> เนาะ เอาสิกินให้ทุกคนเบิ่งกินนี่มันแตกใส่ปากเฮานี่โป่งเลย จะสร้างแห้งเนี่ย ข่อยสิ คันมันแตกใส่ข่อยอีกข่อยสิเซากินน่ะนี่
แพงให้กูนะกว่า
ก็เนาะ ฮอด
เมื่อกี้นี่เพิ่นบ่ได้เปล่า
กินที่เฮาเป่าให้มันแตกใส่อันนี้เฮา เอามีผู้บ่าวสักหน่อยลงมานั่งข้างๆเลย เห็นบ่
<laughs>
จักผู้บ่าวไปผู้สาวเขาเห็นเตะปากเอานะ เซาได้
แฮงเวอร์กว่าเก่าอีก
ขนาดสามีส้มเฮายังเวอร์แหละ อย่าให้เวอร์กว่าเก่ากว่านี้กว่า เนาะ
เออว่ะ
ก็สิก็เห็นผู้บ่าวแล้วก็ โอ้เพิ่นห้องผู้บ่าวทางพุ่น
ให้นะ ดูบ่
สิเพิ่นควักผู้บ่าวสักหน่อยยิกยักยิกยักว่ะผู้บ่าวสักหน่อยบ่มา มันก็แซ่บเลยนี่นั่งปิกนิกอยู่แคมซีก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะ
คนสิ
ไม่ได้แต่ฟังแต่ก็ลายอยู่
อย่าเอ่ยกันเป็นนะ
มาหอนนี้เนาะก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะถ้าว่าเจ้าบุสุภาพหรือผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อขอบใจทาง FC ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศเนาะขอบใจที่กดติดตามแล้วก็ เป็นกำลังใจให้หน่อยเนาะเพราะว่าอันนี้มันก็ค่ำแล้วเพราะว่าเฮาก็เลยนั่งลิ้นนะแบบอากาศมันเย็นเนาะ ไปบ๊ายบาย